เดี๋ยว ให้เพื่อนถ่ายรูปด้วยหน่อย
มากินนอนมากินนอน
ป๊อดฝ่าเป็นหนึ่งมาแล้วครับ กลับมาแล้วฝ่าเป็นหนึ่งดีดี
คุณแผนอุบล
สิเลี่ยงยังสิเลี่ยงยังคุณแผนอุบล
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมากินนอนมาสิเลี้ยงอึ้งเจ้า
อ่า ตะวันชัยเป็นยังไงนะคุณแผนเลยนะ
คุณแผนอุบล
คุณแผนอุบลเคยไปเที่ยวด้วยกันบ่อย
เที่ยวแต่กรุงเทพครับ
ฮะ อะไรนะ
เที่ยวแต่กรุงเทพ
เคยไปเที่ยวด้วยกัน ใครเอาเร็วกว่ากันฟ้าเป็นหนึ่ง
ผมไม่เคย ผมก็ยังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ หันมาอีกทีฟ้าเป็นหนึ่งหายแล้ว
เออ เออวันนั้นไปสอเหมือนกัน สักพักเออขึ้นไปก่อนเขาเลยไปสอ
สอนนวดเหรอ
เออสอโบตันเนี่ยไร้กาจจริงๆ
ลงมาก่อนเพื่อนหรือลงมาหลังเพื่อน
ลงมาก่อนเลย รีบเอารีบเสร็จ <laughs> ฝ่ายเป็นยังสีเลี่ยงยังก็มือมือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
มาแกนมาแกนก็เป็นว่าเสียงอึ้ง
เอิงตบมึงมาดิ
อ่านั่นนั่นนั่น
อู้บักลาดีดี
เสียเนื้อสองโล
บักนี่มานี่ก็นะ
มันเสียเนื้อสอง
เออได้แซมพร้อมเนี่ยโอ้โหมามาทั้งมาทั้งแก๊งนะครับ ผมนะพอหลักบุญเรานะครับฮะเป็นยังก็สิวิหาหาเทียนยัดเข้าไปก็แตกได้ ครับ ยัดไปก็แตกแล้วครับ มันทำไมได้มันเสียวไหม อันน่ะมันบ่ใจเออเรียกยังก่อนสิสิเรียกยังก่อนนี่สิเรียกยังก่อน
มันจะเลี้ยงอึ้งอีกสองคนนี่
อู้มันนี่แน่นี่นะอู้ฟอร์มสดมากครับ เห็นเขาบอกว่าทองเยอะมานี่เนี่ยอ่ามาหวัดดีครับก่อนมาหวัดดีครับก่อนเออเออโอ้โหแก่นอุบลครับ
ดีครับ
ปีนี้ไปเยอะเหมือนพี่หลองเลยนะดูดิ
ต้อง เออเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนกันปะนี่เดี๋ยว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 ตะวันฉายลองไปยืนเทียบหน่อยอู้เพื่อนกันนะครับเนี่ยปอ อู
หน้าตาหน้าตาคล้ายกันไหมหมดอ่ะ
้ หน้าตาคล้ายกันอีกเออ สมัยนั้นเนาะ
โอ้เล่นมามาเล่นเล่นกันเลย
ส เล่นเล่นเชิงกันเนาะส่วนมากพวกพี่จะยุให้พวกเองเล่นเชิงกันเออยุให้สู้เล่นเชิงกันเนาะ
ครับแม่น
การเป็นไงเตะหนักไหมกัน ตะวันฉายจะแพ้เนาะ
กระโดดแข็งกระโดดแข็ง
โอ้ไม่ไกลเนี่ยโอ้หน้าตาคล้ายกันเลยว่ะเออเออเอาแต่แต่ความยาวตอนเนี้ย
โอ้นี่ก็สูสี
สูสีไว้ เล็กแต่ตัวได้เด้
ไอ้เขา
เดี๋ยว ไปสีดบ่สีดบ้าบ่
ไม่ได้ซีดบอกไปอีกแล้ว
ฮะ ฮะ โอ้โห เทียบสั้นนี่ว่าตะวันสายความใหญ่ความยาว
นะ
ความใหญ่ความยาวเทียบได้วะ
ว่ากินขาด
กินขาด
แม่น
เฮ้าบ่
เขา
จันวนอู้เป็นไงตะวันสาย รุ่นเดียวกันไหมที่อายุอะไรก็ยี่สิบสี่บ่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่บ่รุ่นเดียวกันเลย สมัยก่อนเล่นเชิงกันเนาะเตะกันตำตำเนาะส่วนมากมวยอายุเนาะ
แม่นครับ แม่นใส่ผมฟุ้งไปแล้ว สูงไปไหนเนาะสูงกว่าตะกี้อะใส่ผมฟุ้งฟุ้งไปแล้ว
เออ กันกันไล่ๆกันเนาะความสูง
แม่นครับ
โอ้นี่ครับ บอกคำเดียวไม่เล็กนะครับ เนี่ยโอ้โห
บอกว่าได้เกียงในลูกพี่
เออ เดี๋ยว ให้เพื่อนถ่ายรูปด้วยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว